สวัสดีครับ อยู่กันในเกม MEET Land Pro กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นนะครับ คลิปนี้นะครับไม่ได้เป็นคลิปแนะนำหรือชักชวนการลงทุนนะครับ เป็นเพียงคลิปมาเล่นเกมให้ดูเท่านั้นนะครับ โอเคที่ต้องปล่อยคลิปนี้ออกมาใกล้กับคลิปก่อนหน้านี้นะครับ เพราะว่าวันนี้เห็นมีคนคอมเมนต์นะครับ ถามเรื่องของโรงกระสาบชาวนาเนี่ย เออเอาจริงๆผมไม่แน่ใจว่าว่ามันคืออันไหนนะครับ เพราะว่าโดยปกติผมเล่นเป็นภาษาอังกฤษเนาะ แล้วก็เลยลองมาแปลเป็นภาษาไทยในอันนี้ให้นะครับ ลองเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะ อืม มันก็ยังไม่เจอคำว่าโรงกระสาบชาวนานะครับ ถ้ายังไง ใครรู้นะครับ ลองคอมเมนต์กันนิดนึงแล้วกันครับ มันไม่มีอ่ะ หาไม่เจอเลย พยายาม พยายามหาอยู่นะครับ ใช่ไหม ผมอ่านไม่ผิดเนาะ เขา เขาคอมเมนต์มาอย่างนี้ใช่ไหม หรือว่าคนที่คอมเมนต์นะครับ ลอง ลองบอกผมนิดนึงก็ได้ครับ ว่ามัน มันเป็นอันไหนนะ นะครับ เพราะว่าจิ้มไปอันไหนมันก็ไม่ใช่ไง อืม หรือเราอาจจะเรียกไม่ตรงกันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ อันนี้ก็ไม่ใช่ มันเปิดไม่ได้อะนะครับ ก็เลยไม่รู้ว่าเป็นอันไหน แต่ว่าเดาว่าเป็นอันนี้ เดาว่าน่าจะเป็นที่คลังหรือเปล่า เพราะชื่อมันคล้ายๆกันอะ แต่อันนี้คือ คือแปลเป็นภาษาไทยเขาเรียกว่าโรงนา ใช่ไหมครับ เอ่อ จริงๆอันเนี้ยนะครับ มันเอาไว้เก็บของนะครับ คือมันเป็น ถ้าผมเรียกก็ส่วนใหญ่ก็จะเรียกว่าโกดังหรือคลังนั่นแหละ เป็นคลังของเรานะครับ เก็บพวกของที่เราผลิตได้ทั้งหลายแหล่นะครับ พวกนี้เวลาเราเก็บมาแล้วเนี่ย มันไม่ถูกขโมยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดของที่อยู่ตรงนี้นะครับ พืชผักอะไรพวกนี้นะครับ ที่อยู่ตรงนี้ อันเนี้ยจะถูกขโมยได้นะครับ เวลาที่เอ่อมันโตเรียบร้อยแล้วมันสมบูรณ์แล้วนะครับ พร้อมที่จะเก็บเกี่ยวตรงนี้มันจะถูกขโมยได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเอามาเก็บไว้ที่โรงนานะครับ หรือที่คลังของเราเนี่ยนะครับ อันนี้ก็จะไม่ถูกขโมยนะครับ คราวนี้คำถามที่หลายคนถามแล้วผมเข้าใจว่าเอ่อคนที่คอมเมนต์น่าจะถามเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ นั่นก็คือเรื่องของการอัปเกรด แต่ถ้าเกิดว่าผมเข้าใจผิดคอมเมนต์มาเพิ่มได้นะครับ ผมอาจจะแปลความหมายผิด แต่ถ้าเกิดว่าเท่าที่ผมแปลความหมายนะครับ ก็คือการอัปเกรดตัวนี้เนาะนะครับ คราวนี้มีคนถามหลายคนเหมือนกันตั้งแต่คลิปก่อนๆและตั้งแต่แรกๆเลยนะครับ ว่ามันอัปเกรดยังไงนะครับ เวลาเราอัปเกรดเนี่ย นะครับ เราต้องสะสมของอยู่สามอย่างด้วยกัน หนึ่ง คือตะปู สอง คือไม้ สาม คือสกรู นะครับ <laughs> อันนี้เขาแปลว่าเล็บนะครับ จริงๆคือตะปูนะ นะครับ เออ ก็ คือแปลไม่ค่อยดีอะครับ เกมนะครับ ก็ เอ่อ คราวนี้ไอ้ของสามอย่างเนี่ยมันมาจากไหน นะครับ จริงๆถ้าเกิดใครจะลัดขั้นตอนก็คือเราสามารถจ่ายด้วย เหรียญ เอ็ม เอส ที ก็ได้ นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ต้องการจ่ายเนี่ยคือเล่นไปเรื่อยๆแล้วกัน นะครับ เล่นไปเรื่อยๆสะสมของพวกนี้นะครับ ของพวกนี้มัน มัน มันมาจากไหน มันมาจากการที่เราส่งภารกิจครับ ส่งภารกิจพวกนี้นะครับ เราจะได้ของ มาด้วย นะครับ โอเคไหมครับ เนาะ เพราะฉะนั้น เอ่อ เดี๋ยวลอง ลองส่งภารกิจให้ดูหน่อยละกัน อืม โอเค อ่ะ เดี๋ยวลองส่งภารกิจให้ดูนะครับ จริงๆ เอ่อ ผมไม่ต้องใช้แล้วล่ะ เพราะว่าหมดละ มันหมด แต่ว่าไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวลองส่งให้ดูเลยละกัน นะครับ เราเข้ามาที่ตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ เราก็เอามาเอาของมาใส่ในกล่องพวกนี้นะครับ เนาะ หรือว่าเราไปคลิกตรงนี้ก็ได้ คลิกบริเวณนี้ก็ได้ คลิกบริเวณนี้ก็ได้ นะครับ อ่า คลิกไปมันก็จะเข้าสู่หน้าของ Businessman หรือว่านักธุรกิจนั่นแหละ นะครับ เขาจะบอกว่าเห็นไหม เขาจะบอกว่า เวลาที่ เรา กดส่งภารกิจเนี่ย นะครับ ส่งเสร็จแล้วเราจะมีโอกาสได้ของเห็นไหม นะครับ เห็นปะ เราจะได้อะไรบ้าง นะครับ เราจะมีโอกาสได้ ซีเมนต์ ได้สี ได้อิฐแดง นะครับ แล้วก็ได้ตะปู ได้ไม้ แล้วก็ได้สกรู นะครับ สกรูคือน็อตนั่นแหละ นะครับ โอเคไหม เออ นะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองส่งให้ดูเลย กดส่งไปเลยนะ อันนี้ผม ผมใส่ของในกล่องเรียบร้อยแล้วนะ ถ้าเกิดยังไม่ใส่มันจะเป็นอย่างนี้นะ อ่า เท่าที อ๋อ นี่พอพอดีผมส่งหมดเรียบร้อยแล้ว นะครับ ก็คือมันก็จะเป็นรูป รูปของขึ้นมานะครับ ให้เราใส่เข้าไป ให้เราใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ พอเราใส่ครบ หมดทุกอันแล้วนะครับ เราก็กดคลิกคำว่าส่งได้เลย อ่ะ ตัวอย่างนะครับ จะคลิกส่งเลยปุ๊บ เห็นไหม เราก็จะได้ ปูนซีเมนต์มา ได้อิฐมา เห็นปะครับ แต่ว่า ตรงเนี้ย reward ตรงเนี้ยมันจะสุ่ม นะครับ บางครั้งเราก็จะได้สกรูมา บางครั้งเราก็จะได้ตะปูมา บางครั้งก็จะได้ไม้ แต่ว่า ของที่อัพโกดังเนี่ยมันยากสุด นะครับ มันจะไม่ค่อย drop ส่วนใหญ่แล้วที่มันจะได้ก็จะได้พวกซีเมนต์ พวก เอ่อ เดี๋ยวนะ <coughs> พวกนี้ครับ เดี๋ยวนะ อ่ะ พวกซีเมนต์ พวกอิฐแดง และพวกสี จะ drop เยอะมาก ไอ้สามอย่างเนี้ยนะครับ มันจะเอาไว้ อัพบ้านตัวนี้ครับ อัพบ้านตัวนี้ อัพบ้านตัวนี้เพื่ออะไรครับ เพื่อเพิ่มประชากร เพิ่มประชากรเพื่ออะไรครับ เมื่อเราเพิ่มประชากรนะครับ เราจะทำให้เราเนี่ยนะครับ สามารถที่จะเพิ่มแปลงได้นะครับ เพิ่มแปลงปลูกได้นะครับ ไม่งั้นเราจะติดนะครับ ยกยกตัวอย่างเช่น ถ้าสมมติผมกดคำว่าปลดล็อกตรงนี้ เห็นปะว่าเราไม่สามารถที่จะขยายได้ จนกว่าเราจะอัพประชากรนะครับ จาก เก้าสิบสอง ไปเป็น เก้าสิบสาม เราถึงจะอัพได้ โอเคไหมครับ เนาะ ประมาณนี้ โดยสรุปแล้วกันนะครับ อีกทีนึงแล้วกันนะ ถ้าเป็นโกดังนะครับ หรือโรงนาเนี่ย เราจะใช้ของ สาม อย่างด้วยกัน นั่นก็คือ ตะปู ไม้ แล้วก็สกรู นะครับ อันนี้ตัวบ้านเองนะครับ เราจะอัปเกรดได้ยังไง เราจะอัปเกรดได้ด้วยของอยู่ สาม อย่าง นั่นก็คือซีเมนต์ อิฐแดง แล้วก็สีนะครับ และที่สำคัญคือต้องมีเงินด้วยนะครับ ต้องมีเงินด้วยนะ โอเคนะ อ่า และของ สาม อย่างนี้ เอ่อ ของทั้ง หก อย่างนี้ได้มายังไงครับ ได้มาจากการส่งภารกิจครับ โอเคไหม เนาะ ก็ประมาณนี้ละกันนะครับ เนาะ ก็ประมาณนี้ละกันนะครับ ไม่รู้ว่า เอ่อ เป็นการตอบคำถามที่ถูกต้องไหมเอ่ย นะครับ หรือถ้าเกิดไม่ถูกยังไงนะครับ ลองคอมเมนต์เพิ่มมาได้นะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปเพิ่มไปอีกนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับคำถามจริงๆนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ โอเคครับ สวัสดีครับ